สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลกำลังกังวลเรื่องทำอาหารมื้อสำคัญเพื่อต้อนรับคุณแม่สามีที่จะมาเยี่ยมบ้าน
คือว่าแม่สามีของเปิ้ลเนี่ยเขาเป็นคนพิถีพิถันในการเลือกซื้อของมาก เปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเลยค่ะ แต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
เรื่องทำอาหารไม่เป็นนะคะ พี่อยากแนะนำค่ะ สิ่งสำคัญก็คือวัตถุดิบค่ะ เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยต้องสดสะอาดไม่มีกลิ่น เนื้อสีชมพูใสนะคะ ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ และเนื้อหมูผ่านการตรวจสารเร่งเนื้อแดงด้วยค่ะ น้องเปิ้ลก็จะได้เนื้อหมูเนื้อไก่ที่สดใหม่ และที่สำคัญก็คือสะอาดด้วยค่ะ ก็เพราะว่า ซี พี เขามีระบบการเลี้ยงแบบปิดค่ะ มีการผลิตที่ครบวงจร แพ็คมาเป็นอย่างดีจึงสะอาด เดี๋ยวพี่หมวยเชิญน้องเปิ้ลไปพบกับนักชิมที่โต๊ะอาหารเลยค่ะ
เฮ้ยคุณแม่
อืม ช่างเลือกจริงนะเรา
เนื้อหมูเนื้อไก่สดสะอาดจาก ซี พี